ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับสำหรับชาวราศีมังกร นะครับหลังจากที่ดาวพระศุกร์โยกย้ายนะครับในวันที่ห้าธันวาไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าธันวา คุณจะโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะครับชาวราศีมังกรนะเรื่องของการงานเนี่ยคุณจะโดดเด่นมากๆคิด จะทำสิ่งใดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะฮะจะเป็นจังหวะดีเป็นจังหวะทอง นะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยประสบผลสำเร็จเหตุผลเพราะว่าคุณมีดาวพระศุกร์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานโดยตรงไปสถิตทับลัคนานะครับนะแล้วที่สำคัญไปเล็งกับเพื่อนเพื่อนซีก็คือดาวอังคารในราศีกรกฎนะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภผล แสดงว่าคุณเนี่ยจะทำงานเข้าตา นะครับทำงานและได้ผลงานมากนะครับนั่นก็หมายความว่าคุณเองนะครับคิดอะไรเกี่ยวเรื่องของการงานคิดจะทำโปรเจกต์คิดจะทำอะไรก็สุดแท้แต่นะครับคุณวางแผนดีๆนะครับแล้วคุณก็เข้าไปหาหัวหน้านะครับไปนำเสนอบางสิ่งบางอย่างนะเพราะเรื่องของการงานชาวราศีมังกรจะประสบผลสำเร็จนะครับนะระดับต้นๆเลยคนตกงานคุณมีเกณฑ์ได้งานนะคนอยากเปลี่ยนงานอยากเลื่อนตำแหน่งอยากศึกษาเรียนรู้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับเป็นจังหวะที่ชาวราศีมังกรนะครับคุณจะได้สิ่งนั้นนะครับดาวพระศุกร์เอง นะครับเป็นดาวความรักของโลก นะครับเป็นดาวการเงินของโลกนะครับจะเป็นช่วงที่ชาวราศีมังกรนะครับมีความสุขมีความสบายนะครับโดดเด่นนะครับในเรื่องของนะครับสุนทรียภาพนะครับนะค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะอันเนี้ยยินดีกับชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับนะก็นะครับอยากจะประสบผลสำเร็จเรื่องอะไรเรื่องงานเรื่องอะไรคุณก็นะครับบริหารจัดการได้เลยแล้วคุณจะประสบผลสำเร็จแบบน่าอิจฉาเลยทีเดียวครับ สำหรับชาวราศีธนูนะครับต้องบอกว่าเป็นราศีที่โชคดีนะครับนะอันดับต้นๆเลยนะครับ หลังจากที่ดาวนะ พระศุกร์ย้ายเนี่ยในวันที่ห้าจนถึงวันที่ยี่สิบเก้า ชาวราศีธนูคุณจะโดดเด่นมากเกี่ยวกับเรื่องของรายได้การเงินการทองคุณจะมีโชคมีลาภเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองมีโชคมีลาภเกี่ยวเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับเหตุผลเพราะคุณจะมีดาวพระศุกร์ นะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนในราศีตุลเนี่ยที่เราเรียกว่าภพลาภะ นะครับลาภะเนี่ยแปลว่าความโชคดีโอกาส นะครับสิ่งที่ปรารถนารายได้สองรายได้สามนะครับไปสถิตอยู่ในเรือนที่ดีที่สุดนะครับก็คืออยู่ในราศีมังกร นะเราจะเรียกว่าราภะไปกระดุมพระนะครับแปลว่าคุณจะประสบผลสำเร็จ มีโชคลาภมีโชคดีมีโอกาส เกี่ยวเรื่องของการเงินการทองแบบปังปุริเยเปปุริยังนะครับนั่นหมายความว่าชาวราศีธนูนะครับถ้าเกิดคุณมีความรู้ มีความสามารถมีศักยภาพอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับพยายามโปรโมตตัวเอง present ตัวเองนะครับขายงานนำเสนอความสามารถของตัวเองในลักษณะต่างๆจะส่งผลทำให้คุณเนี่ยนะครับมีความโชคดีเกี่ยวเรื่องของการเงินนะอันเนี้ยต้องบอกได้เลยว่าเป็นจุดที่ดีที่เด่นนะครับสำหรับชาวราศีนะครับธนูหลังจากที่ดาวพระศุกร์ย้ายในวันที่ห้าจนถึงวันที่ยี่สิบเก้านะครับคุณจะโดดเด่นเรื่องของการ เงินนะโชคลาภโอกาสความโชคดีนะครับก็อยู่ที่ว่าตัวเราเองเนี่ยมีศักยภาพเกี่ยวกับด้านไหนนะครับจะส่งผลให้คุณเนี่ยนะครับมีความโชคดีนะครับในทุกๆด้านเลยนะอันนี้ก็ยินดีกับชาวราศีธนูทุกๆท่านเลยนะครับที่คุณเองจะประสบผลสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของนะครับการเงินโชคลาภและโอกาสนั่นเองครับ ครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับดาวพระศุกร์ย้ายในวันที่ห้านะครับธันวาคมถึงวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมนะครับนะจะสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องอะไร ชาวราศีพิจิกนะครับจะมีดาวพระศุกร์นะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ค้า คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือคู่ครองนั่นเองนะครับไปสถิตนะครับอยู่ในราศีนะครับมังกรเราจะเรียกว่าภพ นะครับสหชะนะครับที่แปลว่าสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดก็แสดงว่านะครับดาวพระศุกร์เนี่ยจะส่งผลนะครับให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของ connection การติดต่อการเข้าหาการประชาสัมพันธ์ นะครับเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาในลักษณะต่างๆถ้าเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานนะครับแต่ถ้าเกิดเกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากินเรื่องของการงานเรื่องของเอ่อสิ่งที่ปรารถนานะครับก็นะครับให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยนะครับให้เน้นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ การเข้าหาการติดต่อนะครับ มันจะส่งผลนะครับให้ชาวราศีพิจิกโดดเด่นมากเพราะคุณมีดาวพระศุกร์นะครับที่เด่นมากนะครับได้ตำแหน่งปทุมเกต ดาวพระศุกร์ที่อยู่ในภพที่สามนะครับในวิชาโหรเนี่ยเราจะเรียกว่าภพสหชะนะครับเมื่อดาวสหชะได้ปทุมเกณฑ์จะส่งผลให้ชาวราศีพิจิกเนี่ย ทำอะไรก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับค่อนข้างที่จะเป็นที่จับตานะครับหรือเป็นที่จับจ้องนะครับเป็น เป็นอะไรที่เรามีโอกาสแล้วกันที่จะมีชื่อเสียงนะครับเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานนะอันนี้ถือว่าดีมากถ้าเกี่ยวกับในเรื่องของความรักต้องบอกว่าชาวราศีพิจิกคุณค่อนข้างจะฮอตจะมีคนมาแอบรักแอบชอบนะครับหรือมีเกณฑ์ที่จะได้เพื่อนฝูงนะครับคนสนิทนะถ้าคนไหนโสดนะครับและอยากจะมีคู่หรืออยากจะมีแฟนก็ต้องพยายามนะครับค่อนข้างที่จะต้อง active ตัวเองนิดนึงนะครับอาจจะเข้าสื่อนะครับแอปพลิเคชันต่างๆนะครับนะไม่ว่าจะเป็นช่อง สีไหนก็สุดแท้แต่นะครับเราสามารถทำได้นะครับก็พยายามนะครับที่จะ มีปฏิสัมพันธ์นะครับกับคนทั่วไปนะครับก็จะส่งผลนะให้เราเองเนี่ยมีเสน่ห์นะแล้วถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยมีเพื่อนฝูง นะครับหรือมีคนสนิทหรือมีพี่น้องเนี่ยนะครับที่อาจจะมีเพื่อนหรืออาจจะมีคนรู้จักหรืออะไรเนี่ยให้เป็นพ่อสื่อแม่สื่อนะครับก็สามารถที่จะทำให้เราเองเนี่ยมีคู่ครองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นในลักษณะของคู่ครองที่มีอยู่แล้วช่วงนี้คุณจะมีความสนิทสนม นะครับกับคู่ครองหรือแฟนคุณมากนะครับมีอะไรก็สามารถที่จะคุยมีอะไรก็สามารถที่จะปรึกษานะครับในลักษณะต่างๆก็จะส่งผลนะครับให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยนะครับนะโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของ connection เรื่องของคู่สัญญาเรื่องของคู่ครองและมีโอกาสสูงมากนะครับที่ชาวราศีพิจิกนะครับจะสละโสดหรือมีคู่หรือมีแฟนนั่นเองนะครับในช่วงของวันที่ห้าถึงวันที่ยี่สิบเก้านั่นเองนะครับ สำหรับชาวราศีตุลนะครับดาวพระศุกร์ย้ายให้ผลดีไม่ดีอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวนะครับเจ้าเรือนในราศีตุลเนี่ยเราจะเรียกว่าภพตัวตนคือตัวเรานั่นเองนะครับนะและอีกภพเรือนหนึ่ง นะครับในราศีพฤษภเนี่ยเราจะเรียกว่าภพมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจนะครับ ทีนี้นะครับตั้งแต่วันที่ห้าจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าตั้งแต่ดาวพระศุกร์ย้ายไปเนี่ยจะส่งผลนะครับให้ชาวราศีตุลเนี่ย นะครับถ้าเกี่ยวกับในเรื่องของตัวเองก็จะเป็นช่วงที่เรามีความขยันนะครับเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการศึกษาเรียนรู้เกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวนะครับนะก็อยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมของแต่ละคนเนี่ยนะครับมีดาวอะไรตั้งรับก็จะทำเรื่องนั้นเนี่ยนะครับให้มันเด่นให้มันดีขึ้นนะครับอันนี้คือเกี่ยวกับตัวเรานะครับเราจะมีความมุมานะเพียรพยายามเพื่อนะครับการก่อร่างสร้างตัวนะครับแล้วเราก็มีเกณฑ์นะครับที่จะไปข้องแวะนะครับกับญาติพี่น้องวงศาคณาญาตินะครับเกี่ยวกับเรื่องของที่บ้านเกี่ยวกับในเรื่องของที่ทำงานนะครับเราค่อนข้างจะมีความใส่ใจมากเป็นพิเศษนะครับถ้าเกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากิน นะครับตัวเราเองก็จะมีความใส่ใจนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของนะครับหลักทรัพย์นะครับการทำงานนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าดาวพระศุกร์เนี่ยท่านทำการ นะครับเล็งไปในราศีกรกฎแล้วก็ไปเจอเพื่อนซีเพื่อนเลิฟของเรา นะครับก็คือดาวพระอังคารนั่นเอง นะเขาเรียกว่าคู่มิตรเล็งกันนะครับก็จะส่งผลนะครับเกี่ยวเรื่องของนะครับหน้าที่การงานนะครับความใส่ใจในเรื่องของการงานต่างๆเนาะแล้วก็เกี่ยวเรื่องของการเงินเพราะดาวอังคาร นะครับกับ ดาวอังคารในราศีพิจิกเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน แล้วก็เป็น นะครับในราศีเมษเนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ของเนาะเมื่อทำการเล็งกันก็จะสัมพันธ์ในเรื่องของการงานนะครับในเรื่องของคู่สัญญาในเรื่องของการเงินที่เกี่ยวเรื่องของการงานนะครับชาวราศีตุลเนี่ยจะมีความใส่ใจนะครับเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงาน นะครับแล้วก็บรรยากาศในที่ทำงานนะมีความรับผิดชอบนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานในลักษณะต่างๆเนาะก็ถือว่านะครับเป็นจังหวะที่ดีนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับอยู่ในภพที่สี่เราเรียกว่าภพพันธุนะครับดาว พระศุกร์ที่อยู่ในเรือนนี้เนี่ยนะครับสำหรับชาวราศีตุลเนี่ยเราจะเรียกว่านะครับอุดมเกณฑ์นะครับเป็นเกณฑ์อุดมสมบูรณ์นะครับเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวการพัฒนาตนนะครับในลักษณะต่างๆก็จะส่งเสริมนะครับให้ชาวราศี นะครับ ตุล นะครับประสบผลสำเร็จนะครับในสิ่งที่ตัวเองนะครับปรารถนาได้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับก็คือตั้งแต่วันที่ห้านะครับจนถึงวันที่นะครับยี่สิบเก้านะก็ยินดีกับชาวราศีตุลทุกท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ อันนี้นะครับเราจะเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ ดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็จะเป็นการ นะครับใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเรานะครับจัดทำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการบูชาดวงเรานั่นแหละครับนะท่านที่นะครับรู้สึกว่าดวงไม่ดีดวงตกนะครับ ติดขัด ขัดสนอะไรประมาณนี้ก็สามารถนะครับจัดทำดวงพิชัยสงครามนะครับเพื่อเสริมเคล็ดมงคลต่างๆนะครับ ก็จะส่งผลให้นะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับได้รับการคลี่คลายนะครับหนักกลายเป็นเบานั่นเองนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อนะครับเข้ามาได้ตามนะครับ ไลน์ตรงนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นการเสริมดวงชะตานั่นเองครับ